ไกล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  กูเบิ่งป่ายเบิ่งยังเพิ่นจะเยอะ
แม่คนนี้ฟังคนนี้ เอาไหลนี่
นอนไม่ค่อย
สบายดี
สบายดีปานใด
โอ้บ่ถึง
น่ะมันบางนะ
อันนี้บ่
อันนี้
<laughs> แม่
สบายดี ไปมีคนสบายดีนะ
ดิว
งานมาถีดบ่
เออมึงอาบน้ำ
แม่แล้วประมาณนี้แหละบางทีก็ซากว่านี้อีก
โอ้ ลอยเลย
ขั้นลูกสวยกว่านี้นะ
โอ้
มื้อนี้มึงลุกจักโมง
เก้าโมง
ลอยเลย ใจเย็นๆ รอ สิได้แวะแวะอยู่บ่วัดนี่
จักโมงหนึ่งโมง
หนึ่งโมงครึ่งแวะไปหยอดเหรียญหยังหน่อยหนึ่งบ่
ก็ได้สิเป็นหยัง
มาเฮงๆมาข้อยก็นอนลูกข้อยก็นอน
ลูกจะซื้อหยัง
ซื้อเฮงๆจะสิเฮงสมชื่อหรือบ่
บอกได้เด้อบ่จื้อทางเด้อ
อยู่เบื้องซ้ายมือให้
วาดเนี่ย
วัดจอมเพชรเด้ไปแวะหยอดเหรียญหยังหน่อยหนึ่งมื้อนี้วันวันศีลบ่สิบสี่ค่ำมื้อนี้
สิบสี่
มาแต่หอ
ออกมา ตายสมานอนเป็นตาสั่งแท้มา
มืออื่นมืออื่นเนี่ย
เปียง เปียงอื่นบึง
วันศิล
มื้อนี้นี่เขาขายหมักเบง
มื้ออื่น
มื้ออื่นมื้ออื่นสิบห้าแต่ว่า
แม่นมื้อนี้สิบสี่เขาก็ไล่เป็นมื้อนี้เลย
เออ อืม
บ่แม่นมือนี่สิบสามบ่
เออนอนนอนนอน
เอาเขาขายบักเบงเฮ้ยมันข้าวสาร
เอ้า
เขาขาย
มัน
ซินนี่ดาวสิบสี่ติบ่
เออข้าวสารกับแม่นสนะ
เขาขายหมักเบงมื้อใดแม่นมื้อนั้นวันศีลแต่ว่า
โอ้ยเฮ้ยมึงเมืองเอ๋มันแต่งตัวนะมันได้เลิศกว่าหมูนะ
ใช่
อีนางดิว
อยู่แก่งกันนะคณะก็เปลี่ยนแต่บ่วะเคยไปดอก
แกงหยัง
แก่หยัง
แก่งกา
ตกใจกูตกใจเลย
ข้างหน้าบ่ เพลงหยัง
บ่ได้
โทรศัพท์จ้ะหรือโทรศัพท์ข่อย
เสียงมือถือ
ปลานี่แหละโอ้จับมันเองนี่นี่
เอาแล้วเนาะเกิดเซิร์ฟขี่ไก่คืนนี้แล้ว บอกทางในเด้อบ่จือเด้อ
จักหน่อยนี่เตรียมเรียน
ไกลปตทไปหน่อยหนึ่ง
ทางเข้าบ้านดอนกอง
หอมทั้งเครื่องหุ่น
บ่แม่นขี่ไปอีกว่าท่านฮอด
หอมทั้งหนา
เกียมเลี้ยวบ้านนั้นนั่งมา นี่แต่ว่าหอม
ไปอีกโลดบ่บ่ทันฮอด
บ่แม่นปะนี่
บ่
หอมคอนกรีตนะหอมมีป้ายบอกมันจะมีป้ายบอกยังถึงว่าวัดยอม
บอนคนยางขามติ
บ่ไปอีก
นอนนอนหัว ถ้ามีรถทางหลังก็เป็นเขาด่าหัวตาย
ไป
ด่าหัวสูงเลย
ปังปังปังปี้ได้แตะบอลนี่แหละ
ว่า
แถวนี้มีแต่เพื่อนนางงามๆโอ้สมันเหลือง
โอ้
บ่ไกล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  กูเบิ่งป่ายมึงยังเพิ่มจะยา
ม่วนไว้เพลงนี่ โยกน้ำโยกน้ำมันจะสิมวน
อย่า
สนางดิวอะมืออื่นไปสามโม
แล้วกูไปเขาอ่านในกลุ่ม
นั่งไอ้นี่เบาแล้วนะบอกว่าฟังกูแน่ฟังกูแน่กูสิบอกสู้ฟังเด้อสู้ฟังกูแน่
ขนาดในแซดเลยมันยังฟังกูเนี่ย
เบิ่งหน้ากูดูเบิ่งหน้ากูแน่เบิ่งหน้ากูแน่ เบิ่งหน้ากูแน่ฟังกูแน่ เอาไรนี่
มันก็บ่ฟังอีดีได้อีไงนะ
ให้กูเอาแน่
แต่ในแซดมันยังประดานก็ คุยไปฟังมันฟังกูฟัง
มันบ่ปล่อยจังหวะให้เฮาเลย
กินอยู่เด้อบ่มีอารมณ์บอกน้ำไผ ตอนนี้ ฉันหิว
กูตาย
ตายจะยาก
มัวแต่เบิ่งเพื่อน
เนี่ยมึงหีหนอนะ หีหนอ ไปจะพาเปล่า
กินผู้เดียวเดี๋ยวเบิ่งแม่กินผู้เดียว
บอกมันเสียบ สบายดี
ยันแบบว่าหมู่เว้าก่อนแล้วญาติหมู่เว้าเลยเหรอ
กันน้องบอยตั้งแต่ค่ะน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 ะ
เนี่ยมันมีนางหนึ่งมันมีสาวมาย่ำมือที่ห้างอ่านตามน้ำ
หน้าลูกก็จะเป็นนั่นน่ะ
โอ้ยแบบว่า
ยานก็ยานก็เบาแล้วบ่เข้าใจนะ
สารวนขนาดเนาะ
แล้วก็ไปเฮียนฟังเพลงแรปหลายๆนะแล้วก็ฮ้องตามหลายๆนะ
มาตอนระยะกันเว้า มาตอนระยะกันเว้ามึงเหรอ
มันในห้องในเพลงแรปอยู่เดี๋ยวเนี้ย
แม่นจ้ะ
แม่น
สายแรปเปอร์แต่ว่า
เอาถ้าฟังเพลงแรปมันฟังได้ฮ้องได้ก็ต้องเว้าไวๆได้หรอวะนี่มันยัง บ่ทันหมู่อยู่
พวกนี้มันบ่ปล่อยจังหวะให้เว้าแน่มันเว้าแบบมันมันรั่วรั่วเฮาสิเฮาสิตัดมันมันก็บ่ยอมให้เฮาตัดนะมันก็เว้าของมันต่ออีก
เอาท่อนฮุกก็ยาวๆเลยสิ
คันมันเว้าจังซั่นมันบ่ฟังเฮา
เกียนอย่าเว้าแหล้วมันจะม่วนเว้าแต่ผู้เดียวซับบ่ว่าแล้วเว้าผู้เดียวอยู่เฮือนก็ได้
ซ้ำมันสิเว้าแล้วมันสุดใจมัน บ่ซะนะก็ไปแต่กับอีดีสองคนน่ะ อีนี่มันปล่อยจังหวะเด้
เนี่ยเนี่ยจามเลยติดวันมีสิ่งแล้วนี่ดูก่อน
ออกไปเลย สมมาปวดแท้
นี่ เบิ่งนี่ เบิ่งเอาเด้อนี่
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เบิ่งเอานี่ เบิ่งเอานี่ โตปันปวนนี่ โตปันปวนนี่มาน้ำนี่เบิ่งเอานี่เบิ่งเห็นด่าเออเลยใส่อยู่ดิ
ญาติบอกก็อีดีนี่ตั้ง อันนี้ได้กับมึงแต่โหโหเด้มึงแต่บ่ปานจังว่ากูเว้าอีดี
ก็ว่าอุ้ยไม่เบาอยู่
เออก็มึงบ่เว้ามึงไม่เว้าอีเด้อ กูก็กูเลี้ยวเบิ่งปากไม่นะว่ามันสิหยุดตอนไหนอะนะกูสิเว้าต่อมันก็เว้าหรอก
ฟังกูแล้ว
เว้าเริ่มเลยเริ่มเขาเว้าตัวเองเลย
แม่นไปกันลืมนะ
เออเริ่มเริ่มสนไปแล้ว
ว่าแล้ว กูชิว่าอย่างกับมึงวะอ่ะ สิ่งดีกว่าเว้าต่อเลย ถ้าปล่อยโอกาสให้เว้าเลยยังเออนั่นนี่ ยังขึ้นเขาเว้าตัวเองบ่ได้
กูพามันมาหอนนี่แหละอีดิว ถ่ายคลิป
ละลอยน้ำมันมาเมื่อถ่ายคลิป
เออ
ตากแดดตากลมมา
ขี่รถยางเห็นนะ
นะ
แม่
มาเพื่อ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปกินมี
ถ่ายคลิปกินมี
ได้เลย
กินมี่ใกล้ๆเลย แต่ในเมืองมึงมีกินเหรอ
มาถ่ายคลิปแล้ว
เย้เอาดิบ่วะ
แม่นอยู่หันแหละอยู่บอนอันนั้นน่ะ
ใกล้แล้ววะ
อยู่นี่นะ ตอนวิทย์อยู่นี่เว้าเลย สิ่งยังขึ้นกระเป๋าลำเลียงเรียบเรียงอยู่นี่นะกำลังแต่งเป็นเมโลดี้อยู่
ยังกี่คำเบาเนี่ย
จนว่า เออ
เปลี่ยนเปลี่ยนก่อน
หอดแล้วปะวะกูบ่จื้อทางเลย
ฮะ
คนเคยไปมัน
เดี๋ยว
โตจ้ะ
จือทางเพราะฉะนั้นแล้ว
แม่นบ่แม่นบ่นี่แม่นบ่บ่แม่นเนาะ
เดี๋ยวเรื่องตัววะ
เออ
เออแม่นเลี้ยวขวามันสิมีป้าย
นี่เด้ชมพู่ ได้หามึงชมพู่ค่ะ กูครับ
แม่นบ่
กูลอยเด้เออ
ตัวแก่เนี่ยนะ
กูเห็นชมพู่เออไปสีเหลืองค่ะชมพู่ค่ะ
คนเคยไปจะเริ่มทาง
ตื้อมา
คนสิพาไปนะคนสิพาไป
มันจะพาไป มันจะไปส่งอยู่ท่าแขกเลย
สัตว์ไปหอนเมืองทุ่งหมูนะ
ไปเล่นสวรรค์เลยเอออันอันสารวัตรเลย
สารวันยัง
เบียร์ถึกๆอยู่นะ ซื้อลังแถมลังเลยอยู่สารวัตรนะ
อ่อนพอดีขับรถมา
กูว่าอยู่นะว่าสีฟ้า
ซับซีกินเบียร์ ซื้อลังแถมลัง
มีแต่ก้อยกับเจ้านี่แหละ
กินเรือไปเลย
ละลอยดิ
ไหนอีหากีอยู่ในกล่องกูจะมางามเถอะเด้
อาโย
<laughs> เบิ่งหน้ากูติ
เดนี่ไปสีเหลือง
เบิ่งหน้ากูติแบนอยู่
มันก็นอนเลยเจ้าน่าจะลงยางลง
คิด คิดว่าป่ายมันใหญ่กว่านี้ฉันบ่จือ
นี่ชมพู กูก็บ่เห็นคำว่าน้องปลาแล้วกูเห็นแต่ชมพูทางหลัง สันแข็งเลยเดิน ไอ้สีเสียงหัวกูจะลงหรอก
แล้ว
เฮ้ยรถเต็มอยู่
เฮ้ย มื้อนี้เขาบ่มาหลายเว้ย
ดีแล้วมึงคนมา
เด้
เริ่มมาจาก
แม่นส่วนหลายมีแต่คนแถบนี่
หลังห้องนะ
อืมเดี๋ยว
ลุกได้แล้ว